วันที่ 12 มีนาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 74 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย ในวงเล็บ เบื้องหลังคำว่า พวกก่อกรรมทำเข็ญ แฝงเร้นด้วยสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่มาก ท่านเหลาจื่อกล่าวว่า หากทำให้ประชากลัวตาย พวกก่อกรรมทำเข็ญจับมาประหารเสีย ในที่นี้ท่านเหลาจื่อ มิได้ใช้คำว่า ผู้กระทำความชั่ว แต่ใช้คำว่า พวกก่อกรรมทำเข็ญ ในวงเล็บ คนที่แปลกแยก เป็นการอธิบายว่า พวกก่อกรรมทำเข็ญ ยังมีความหมายแฝงอื่นที่สำคัญอีก กล่าวคือ มักมีคนบางกลุ่มที่แตกต่างจากคนหมู่มาก คือไม่เกรงกลัวความตาย แต่คนเหล่านี้ไม่แน่ว่าเป็นคนชั่ว เราจะตัดสินและปฏิบัติต่อคนที่แปลกแยกอย่างไร เบื้องหลังมีสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่มากแฝงเร้นอยู่ ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 29 กล่าวว่า สรรพสิ่งทั่วหล้า มีการนำ มีการตาม มีหลัก มีรอง มีแข็ง มีอ่อน มีสูง มีต่ำ ความหมายคือ มวลชีวิตที่เดินทางอยู่ในโลกนี้ มีลักษณะท่าทางมากมายหลากหลายนับร้อยนับพัน มีคนบุกเบิกนำทาง ย่อมมีคนเจริญรอยตาม มีคนชอบความอบอุ่น ย่อมมีคนเคยชินกับความเย็นสบาย มีคนที่ร่างกายกำยำแข็งแรง ย่อมมีคนผอมแห้งแรงน้อย มีคนที่มีความสุขและมั่นคง ย่อมมีคนที่เป็นทุกข์และเสื่อมถอย ดังนั้น ไม่ใช่ทุกคนจะต้องเลือกเส้นทางเดียวกัน หรือแสดงโฉมหน้าเหมือนกัน คนที่แปลกแยกมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ อย่าผลักไสปราบปราม ตลอดจนเข่นฆ่าเขา เพียงเพราะเขาแตกต่างจากเรา หากจิตใจคับแคบเช่นนี้ เส้นทางชีวิตไม่อาจกว้างได้ คนที่แปลกแยกทุกคนล้วนมีประโยชน์ เพราะเขาคือวิวัฒนาการของเต๋าอีกด้านหนึ่ง สิ่งสำคัญคือเรามองและประยุกต์ใช้เขาอย่างไร ในประวัติศาสตร์มีคนที่แปลกแยกดำรงอยู่มากมายที่มีประโยชน์ เช่น เสนอความคิดใหม่ ค้นพบทฤษฎีใหม่ ตลอดจนถวายคำทัดทานต่อพระราชา เมื่อมีคนที่แปลกแยกปรากฏขึ้น หากใช้งานให้เป็นประโยชน์ได้ดี มีความเป็นไปได้สูงมากว่า เขาจะแสดงบทบาทในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ และสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่สังคมได้รวดเร็วมากๆ ดังนั้น ท่าทีที่ท่านเหลาจื่อปฏิบัติต่อคนที่แปลกแยก คือก่อนอื่นต้องยอมรับเขาด้วยจิตที่เปิดกว้าง ไม่ทำให้ตายต่อส่วนที่แตกต่างจากคนหมู่มาก จากนั้นได้เน้นย้ำการตัดสินต่อคนที่แปลกแยก ว่าพึงประหารหรือไม่ มีเพียงถูกจับกุมเท่านั้นจึงประหารได้ ซึ่งไม่อาจอาศัยความชอบหรือชิงชันตามอัตวิสัยมาพิจารณาตัดสินความเป็นความตายของผู้อื่นเด็ดขาด การถูกจับกุมคืออะไร คำว่าจับกุม ภาษาจีนอ่านว่าจือ ในอักษรจีนโบราณ เป็นภาพวาดที่ด้านขวาเป็นรูปคนกำลังยื่นมือออกมา ส่วนด้านซ้ายถูกเครื่องมือจับกุมตรึงไว้ ดังนั้นคำว่าถูกจับกุมในภาษาโบราณจึงหมายถึงการไล่ล่าจับกุม แล้วใครเป็นผู้ถูกไล่ล่าจับกุม มีแต่ผู้กระทำความผิดเท่านั้นที่จะสูญเสียอิสรภาพ เราจะพิจารณาอย่างไรว่าใครมีความผิด ในวิถีของมนุษย์ อาศัยกฎหมายที่ตกลงร่วมกันเป็นตัวตัดสิน ในวิถีเต๋าธรรมชาติ พิจารณาว่าเขาฝ่าฝืนกฎหรือไม่ ทั้งสองวิถีนี้ล้วนเป็นสิ่งภาววิสัย ทั้งเป็นสติปัญญาของรวมหมู่ และเป็นเส้นสีแดงที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว มิใช่เมื่อมีคนที่แปลกแยก ปรากฏขึ้นมา ก็ใช้ความรู้สึกทางอัตวิสัยของตน ไปตัดสินอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า เบื้องหลังคำว่าคนที่แปลกแยกนี้มีสติปัญญาของผู้มีเต๋าแฝงเร้นอยู่ ผู้มีเต๋าจะไม่ประเมินค่าผู้อื่นอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ยินยอมให้ผู้อื่นแตกต่างกับตน และยอมรับลักษณะในปัจจุบันของพวกเขา เช่นนี้สามารถขจัดความกลัดกลุ้มส่วนใหญ่ในโลกไปได้ ดังนั้น เมื่อพบสิ่งที่แตกต่างกับตนแล้ว อย่าเพิ่งผลักไสหรือปราบในทันที รูปแบบที่ดีที่สุด คือรักษาความสงบนิ่งของจิตภายในเสียก่อน จากนั้น จึงสัมผัสเจตจำนงของอีกฝ่าย เรื่องราวมากมาย ที่เมื่อจิตสงบ จะพบทางแก้ไขมากมาย ทันทีที่อนุญาตก็จะหลุดพ้นในบัดดล รูปแบบการจัดการกับคนที่แปลกแยกของคนเรา แสดงให้เห็นถึงสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ของเขา อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 12 มีนาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2228